โดนแล้วโดนแล้วนะ โดนแล้ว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  โดนแล้วเนี่ย กินกลางวงเรือ
ตัวเล็กไม่ต้องไปตักมัน
โค้งเข้ามาโค้งเข้ามาพัว
ดูเลย
สวยงาม
ติดเลยอะสี
เออ
อะไรวะเนี่ย
สวยงามสร้อยสร้อยสร้อย
วันวันนี้วันนี้
ฮะจะปลาสร้อยเลย
ใช่
ครับ สวยงาม นะครับ
มีคนเล่นในสองสามตัว
อืม กำลังจะกินข้าวครับป่าเริ่มกินแล้วโอ้โห ป่ามาพอดีเลย
ปลาไม่กินข้าวก็จะกิน
อืม เออไม่ได้กินข้าวผมว่า เออ
มันมี ครีมแดงอะไร
กินให้อิ่มครับกินให้อิ่ม อืม
ให้น้ำพงมานะจามแม่มา เดี๋ยวให้น้ำพงมาเอาถ้วยใหม่มา
เดี๋ยว เอาเรื่องของผมหน่อยยังผมกินไม่มาก
พอไหม
พอก่อนพอครับ
โอ้ยโอ้ย
นี่ป่ายังไม่ตายป่า
ปลาดิ้นแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยเดี๋ยวพอ
เอาเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาเอาวิ่งไปเอาเอา
แล้วไม่ตั้งหน้าลอกไปด้วย
อืมนี่ต้องดูอาจารย์ใหญ่เรานี่ ดูไว้สวย มามามา ป๋ามา ป๋าทำอย่างนั้นอีกนะป๋าอันตรายมาป๋า ป๋าให้ ไปเปิดเปิดตรงนั้นไม่ได้ครับผู้เต็มรอบเลยนะเอาไม่อยู่เลยนะ เล่นแล้วป๋าไม่ยอมใหม่ผ่อนเบรกเลยมั้งน่ะ
เบรกลงดึงแล้วมันนี่ ออก
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ได้ที่ เบนก็เบน
กระเบนเว้ย
เบ็ดมันขาดตั้งแต่ตอนไหนน่ะ
ฮะ
ตาตาตาเบ็ดมันขาดตอนไหนน่ะ
ตอนก่อนนู่นหน้านี้เดี๋ยวตัวเดียว
ไอ้สาบ ไอ้สาบมันกินเหรอ
ใช่
เบอร์
เดี๋ยวตาเดี๋ยว
ตัดตัดไปเลย ตัดไปก่อนเลยเดี๋ยวผูกไหม อันตรายนั่นน่ะมีดมันนั่นน่ะนั่นน่ะ
ปลาสิโต สมควรอยู่นี่
โอ้โห
เดี๋ยวเราเราต้องไปเอาให้ใหญ่กว่านี้
เอาโถเอ้ย
เขาเอาแล้วอ่ะ
โอ้โหแล้วเดี๋ยวเอาใหญ่กว่านี้
โอ้
สู้เขา
สู้เขา
เป็นไง ทีแรกเบ็ดตัวเดียวใส่แม่งสองตัวเลย
สองตัวผมก็สองตัว
ป๋า ป๋าเอาดิ
เพื่อปลาใหญ่
หลุดเรื่อง
ผ้าดิ
ปลดแล้วเบ็ดออกแล้วป๋าต้องจับคู่ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ป๋าจับคู่ครับนั่นแหละ
เดี๋ยว
อืมป๋า ตัวใหญ่ป๋ากดกดปลา
ไม่ไม่ไม่ได้แล้ว
เบ็ดยังอยู่เบ็ด
ให้นิ่งก่อน
ยาก
ยังอยู่
กดปลาให้นิ่งก่อน
เบ็ดเอาเบ็ดออกก็ก่อนเดี๋ยวก่อน
ป๋ากดปลาให้นิ่งก่อน
เออเอาเบ็ดออกก่อนนี่มา
เฮ้ย อันตรายว่ะเบ็ดยังอยู่สองตัวนะ
เบ็ดออกก่อน
ป๋าวางสวิงป๋าวางสวิงป๋าจับปลาสองมือ
เบ็ดออกก่อน มองไม่เห็น
เดี๋ยวเอาเบ็ดก่อน
อืม
โอ้โห
เดี๋ยวสะบัดเบ็ดเกี่ยว
ผ่านตรงไหนบ้างวะเนี่ย
อืม
มือ
ป๋าจับใหม่ จับปลาต้องจับหางด้วยวางสวิงก่อนปลาต้องจับทั้งหางแล้วกดหางไว้ครับ
เออแล้วดินลงน้ำไปเลย
เออ เดี๋ยวมันถ้าเดี๋ยวจับสะบัดลงน้ำไปนะ
เออ
ปลาผมปลาผมไม่ได้นะ ปลากลับมือกลับสลับมือ สลับมือ ใครเขาให้จับปลาแบบเนี้ย
เออ
เอ้ยเสียของหมดเลยจับมือ เออโอ้ยหนอ ปลาเขาแต่เราเท่อีกแล้วปลาว่า
ผมตกได้นะ ตกลงไปอีกตึ๊บเลย
โอ้โห จะหล่อไปถึงไหนเนี่ยโอ้สุดยอด ป้า
ใส่ไหนอ่ะ
ไม่ต่ำกว่าสามโลนะป๋าเปิดห้องเลยลงเลยดีกว่า ลงเลยดีกว่าผมจะได้ดองปลาไปในตัวเนี่ย
มันเต็มเลย
ป๋าลุกขึ้นมาก่อนไม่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 ป๋าอย่าปล่อยดิ รับผิดชอบมันไม่ได้นะ
อันนี้
เออเดี๋ยวดิ้นลง
เออนี่ลงน้ำเออป๋าเขากันไว้แล้วน่ะ
วางนี่แหละ
เออถูอายะเลยเดี๋ยวป๋าเดี๋ยว
แม่ง
แหละใส่ส่งให้ผมด้วย
ป๋าปลาไอ้นี่ก่อนดิเอาเอาขอบปลาเอาขอบฝาถังขึ้นก่อนผมจะถ่ายปลาข้างล่างด้วย โอเคนี่นี่ เอ ซี ถามมาตกปลาเล็กกันเหรอไม่เห็นมีปลาใหญ่เลยเขาบอก
อืม
ก็เขาบอกว่าเดี๋ยวเกมยังไม่จบนะป๋านะ อืม
ผมจะเข้า